คนที่พี่ควรจะต่อว่าไม่ใช่ฉัน แต่เป็นเพราะมันนักจิตวิทยาคนเก่งคนนี้ เขาได้ซ่อนเครื่องดักฟังเอาไว้ในตุ๊กตาที่ให้ซิดนีย์ด้วย
มันอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็ได้นะครับ
ทุกอย่างเป็นความจริงค่ะ เราไม่มีทางรู้เลยค่ะ ว่าคนที่เข้ามาให้เราช่วย เขาจะพูดความจริงกับเราทุกเรื่องหรือเปล่า แล้วยิ่งเป็นเด็ก เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาเจอกับเรื่องอะไรอยู่
ตอแหล
ถ้าฉันอยากทำงานสบายๆ ฉันก็แค่ทำไปตามขั้นตอน ไม่ต้องเสี่ยง ไม่ต้องสนใจว่าจะช่วยได้หรือไม่ได้ บำบัดไปให้ครบเวลา เซ็นรับรอง แล้วก็รับเงิน ไม่ต้องรีบมาถึงที่นี่ เพื่อโดนตบหรอกค่ะ
น้องออกจากห้องฉุกเฉินแล้วครับ
ขอแค่คนในครอบครัว
ไม่เจ็บ
จิตสะกดแค้นดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD.